สวัสดีครับทุกคนนะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำคอร์สสอนทำเว็บไซต์ด้วย Laravel version 12 นะครับผมนะครับทุกวันนี้เวอร์ชัน12 เนาะตัว Laravel เป็นเว็บ framework นะครับภาษา PHP นะครับผมมาดูครับว่าที่ผมจะสอนทำมีหัวข้ออะไรบ้างนะครับผมเปิดมาเจอหน้าแรกนะครับ เจอรายการสินค้าครับแสดงเป็นแคตตาล็อกนะครับ แล้วก็สามารถคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ จากนั้นครับยังสามารถค้นหาได้ด้วยครับ อย่างเช่นครับค้นหา นี่ครับค้นหาเจอก็คลิกดูรายละเอียดได้ด้วยนะครับ นี่คือส่วนของหน้าบ้านนะครับอ่ะไปดูหลังบ้านบ้างครับไปดูหลังบ้านครับเราก็ล็อกอินเข้าไปครับนะครับนี่ครับล็อกอินมาปั๊บเจอหน้าแรกเลยเป็นหน้า dashboard นะครับ แล้วก็ พาจัดการแอดมินเนาะเพิ่มลบแก้ไขแก้ไขรหัสผ่านอะไรพวกนี้นะครับ จัดการสินค้าครับนี่ครับเพิ่มสินค้าเนาะก็สามารถอัปโหลดไฟล์ได้ด้วยนะครับอัปโหลดไฟล์ภาพได้ด้วยนะครับ แล้วก็ หัวข้ออื่นๆนะครับเยอะแยะมากมายเลยครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ติดตามได้ที่ไหนติดตามได้ที่ Channel devbanban ครับนี่ครับ Channel devbanban ครับ หรือว่าแฟนเพจ devbanban ครับก็ฝากติดตามเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะทยอยอัพคลิปให้เรื่อยๆนะครับ ให้คุณนะครับมีความรู้ในการไปทำมาหากินต่อนะครับ ผมแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ